ต้องนี่นะกินน้ำหลังหมูเฮ็ดเฮ็ดคืออันป่วยนี่บ่กิน
สวัสดีครับ ช่อง iPhone แมวนะครับ
ถุงนี้มันยังมีหัวอาหาร
ช่อง นี้กำลังให้อาหารตอนเย็นนะครับ
โอ้อาหารแรง
เดี๋ยวนี้ก็เหลือกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เหลือเจ็ดแปดตัวนะครับผม นอกนั้นก็กลับบ้านเก่าแล้ว เป็นโรค ติดโรค มันมากับคนโรคโควิด ท้องร่วง ท้องร่วงก็ตาย หมากัดด้วย นี่คือหัวอาหารอย่างดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรมา แต่ก็เป็นอาหารแมวนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ส่ง อาหารแมวมาให้นะครับ นี่ถ่ายจากมุมสูงนะครับ นะครับผม ก็กำลังกินนะครับ ติดตามช่อง กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำช่องนะครับ ข้าวโพดก็ชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นแมวที่ลุย กัดกับศัตรูนะครับ แมว ป่า เข้ามากัด อันนี้ก็ ปกป้องครอบครัวนะ ชื่อไอ้สิงโต นี่แมวบ้านๆนะครับ นี่ ตัวลายก็เป็น แมวรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ แมวประจำ นี่รุ่นลูกรุ่นหลานครับ สืบทอดสายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับ แต่ ตัวขาวนี่ชื่อว่าน้องสิงโตนะครับจอมบูนะครับบูดูเดือดนะครับ เกิดมาบูลูกเดียว สู้อย่างเดียวนะครับผม นี่ ก็เริ่มอ้วนแล้วครับแต่ละตัวก็เริ่มอ้วนแล้วครับ แต่ละตัวก็ฟักฟื้นครับรอดจากโรคโควิดโรคไตหาโรคท้องร่วง ของแมวนะครับ นี่ก็นานๆทีนะครับได้กินหัวอาหารครับ เพราะเป็นแมวบ้านๆแมวบ้านนอกนะครับ ส่วนมากก็กินต้มปลาร้า คลุกข้าว แกงหน่อไม้กินได้หมดเหมือนคนนะครับ บนประตูอ่ากินเสร็จแล้วก็เยี่ยวแล้วครับไอ้นี่เยี่ยวแล้วครับ <laughs> เยี่ยวแล้ว กินเสร็จแล้วก็เยี่ยวใส่ที่ มันไม่รู้เรื่องนะครับไอ้นี้ แต่แต่แมวยัง มันไม่รู้เรื่องจริงๆเลยครับ เลี้ยงเหมือนเทวดานะครับแมวอยู่นี้ไม่เคยถูกแส้หรือไม่เลียวเลยนะครับ ที่ตายไปก็ตายเพราะหมาเขี้ยวหมาแล้วก็โรคห่า ทั้งนั้นนะครับ ผมว่า คนบางคนเนี่ย เลี้ยงลูกไม่เท่ากับ เจ้าของแมวหรอกครับ ยังไงก็สับกดสับตะไคร้ให้กำลังใจช่องด้วยนะครับคลิปนี้ มีอยู่ห้านาทีนะครับ ยังไง ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับติชมได้เลยนะครับอยากจะให้เราทำคลิปแนวไหน ดีนะครับอืม สองตัวนั้นก็ไม่ค่อยถูกกันนะครับ ที่เดินมาหากันนั้น สองตัวไม่ค่อยถูกกัน อืม แมว สองตัวนี้ไม่ค่อยถูกกันนะครับ ชอบเอากันดีนะครับ สองตัวเนี่ย ไม่ค่อยถูกกันนะ ตัวดำเนี่ยเกิดก่อนนะครับ พูดง่ายรุ่นพ่อเลยนะครับ ตัวเล็กนะรุ่นลูกนะครับ นี่ ตัวดำนี่กำลังตั้งท้องนะครับ นิสัยดีนะครับน้องน้องตัวนี้นิสัยดีนะครับ เป็นแมวที่ เขามาปล่อยไว้แล้วก็เอามาเลี้ยงครับ